สวัสดีครับผมมิสเตอร์ Oppa Thuchy VTuber ชื่อดังแห่งประเทศไทย วันนี้นะคนเนื่องจากว่าผมเนี่ยชอบมีคนทักเยอะมากเลยว่าดูไม่ดีเลย มีแต่หน้าตาหล่อๆเสียงเพราะๆ
ใครบอกพี่วะ ไว้จะไปชื่นชม
เขาบอกว่าผมหล่อเสียงดี อะไรก็ดีไปหมดแต่เขาหาว่าผมบุคลิกไม่ดีเดินบางทีหลังงอ หลังค่อมแต่แน่นอนครับทุก feedback ผมพยายามเอาเก็บมาอ่านวิเคราะห์แยกแยะ คอวยผมบอกนะทุกคนว่าผมเอาเก็บมาคิดแล้วมีมาวิเคราะห์ตลอดผมพยายามหาทางแก้แล้วเราจะมารีวิวของปรับบุคลิกแปลกๆทั้งหมดในประเทศ หรือในโลกวะ
ว่าในโลกอะ
ในโลก
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Editor ทั้ง Editor TikTok และ YouTube คุณสมบัติใช้โปรแกรม Premiere Pro คล่อง มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา ตำแหน่งที่ 2 รับสมัครตากล้องหญิง ใช้กล้อง DSLR เป็น จัดมุมภาพได้ จัดไฟได้ ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆๆ
ส่งเรซูเม่มาที่ ajummajobs@gmail.com ได้แล้ววันนี้
อันนี้เป็นเข็มขัดรัดคอแบบปากมดลูก
คอของปากมดลูก
ไม่ อันนี้ไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรในเรื่องของมดลูก
คอจิ๋ม
แต่ว่ารูปทรงมันเหมือนกับปากมดลูกเฉยๆ
จริงเหรอ
เหมือนจะคลอดมาจากมดลูกเลยตอนนี้
ใช่นะ
อันนี้จะเป็นตัวช่วยในการบรรเทาอาการปวดคอบ่าไหล่แล้วก็หลังส่วนบน
มาดูคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมอย่างทันทุกคนอาจจะมองว่านั่งทำงานแต่เปล่าหรอกนั่งเล่นเกม
แต่ไงนะ
อันนี้จะต้องใช้ตะขอติดกับบาร์แล้วก็เหมือนเราค่อยๆปล่อยตัว
เบิกบ้า
อุปกรณ์ทดสอบของเรามาถึงเรียบร้อย แม่งเฮ้ยสูงชิบหาย มันทรมานอะไรตัวเองใช่ไหมแล้วเราหัวใส่เข้ามามันจะเป็นเหมือนแบบหมอนแบบรองคออะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็
แต่มันเป็นเครื่องบำบัดนะ
ใช่แล้วก็รัดเนี่ยให้แน่นตรงคอนะฮะแล้วก็เอามือ ล้วงเข้ามาให้ดี
ว้าย
จริงๆมันต้องแข็งแรงแต่อันนี้ของเรามันอาจจะโยกเยกแต่จริงๆเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็ทำให้คอตึงๆ
อ๋อปล่อยทิ้งตัวเลย
ใช่ค่ะ ค่อยๆปล่อยทิ้งตัว จะไม่ทำให้ขาลอยขึ้นจากพื้น
เป็นไง สบายปะ
ก็สบายนะเหมือน stretching คอให้จากคอที่มันกล้ามเนื้อคอที่มันตึงๆอ่ะมันดีขึ้น
ถูกทิ้งเหรอ
ใช่เหมือนมีคนมายืดคอเราออกทำให้คอเรายาวขึ้น
ฉันว่าแกอยู่ตรงนั้นตลอดไปเดี๋ยว ออกมาเลยพี่
เหมาะสม
แกต้องอยู่ตรง
หมดลูกแม่กู โอ้ เป็นไงรู้สึกคอยาวขึ้นเลย
สบายปะ หายปวดเลยปะ
เนี่ยเราจะเป็นคนที่แบบว่าพอใช้เสร็จนะรู้สึกนะไม่รู้คิดเองเปล่าเราจะแบบไหล่ไม่ค่อยมาติดคอคอมันจะยาวขึ้นเพราะมันเหมือนเป็นการดึงคอเงี้ยให้เราชินเว้ย
คอใหญ่เลยอะทุกคน
เป็นไง
ยอด
ดูมีคอเลยไหม จากที่เป็นเต่าไม่มีคอ
แกเป็นคนคอใหญ่กว่าหน้ามากเลยพี่ใช่ปะ
คอจะเท่าหน้าแล้ว
คอเธอใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
นี่กูพิการใช่ไหม
ไม่ใช่
ผมให้5 คะแนน
อ้าว
มันใช้ยากไปหน่อยผมว่านะคือกว่าจะใช้ทีต้องมาแขวนนู่นแขวนนี่แล้วแบบมันเมื่อยขามันก็จะเป็นแบบว่าให้เราได้ผ่อนคลายจริงแบบหลับได้อาจจะได้แบบปล่อยยาวๆแล้วบุคลิกดีเลยตอนตื่น
แต่เขาว่าอันนี้ใช้ยากจริงทุกคนอย่างน้อยบ้านนั้นต้องมีบาร์แล้วอะซึ่งปกติบ้านคนทั่วไปถ้าไม่ได้ออกกำลังกายจะไม่มี
ใช่ ใช่ส่วนใหญ่ก็ต้องมีคานซึ่งคนที่มีคานก็คือคนที่ยังไม่มีสามี
ซีเรียลคิลเลอร์ซีเรียลคิดพร้อมดื่มเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
เป็นเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้ ไม้ดัด399 บาทเขาบอกว่าเอาไว้แก้หลังค่อมผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง
งั้นก็เหมาะกับทัศน์เลยทุกคนเพราะว่าทัศน์เป็นคนหลังค่อมนะหมอเคยเอ็กซเรย์ทัศน์ออกมาหลังทัศน์เป็นอย่างนี้
นะ โอ้โหเต่า
ปกติคนจะเป็น
แม่งเต่าแล้วกูไม่น่าใช่คนนินจาเต่าเลยตอนนี้
ใส่
ทัศน์เคยเจอได้คนพานินจาเต่าด้วยแต่ว่า
ใช่แต่เสียดายตอนนั้นเราไปไหนนะ
ไม่รู้อะไรสักอย่างแหละแต่ทัศน์ไม่ได้พาก
ใช่ก็เลยอดผ้าจะได้ผ้าเป็นตัวสีส้มด้วยตอนแรกแล้วอะอย่างนี้
นี่เหรอฝ่ามือสิครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ๋อ
ใช่ใช่เอามือพาดแบบนั้นเลย
สบายไหม อุ้ยหลังตรงเลยดูดิตรงนี้กว่าตรงอีกอะทุกคน
เขาใช้อย่างนี้เหรอ
ใช่แบบว่าทำเรื่อยๆครั้งละ1 ถึง 3 นาทีสัปดาห์ละ3 ถึง 5 ครั้ง
เดินไปไหนก็ต้องอย่างนี้เหรอ
มันไม่ได้แก้เมื่อยนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นการจัด posture ที่แบบให้เรารู้ว่า อันไหนคือหลังตรงแต่มันธรรมชาติมากเลยอ่ะมันไม่ต้องฝืนแบบถ้าปกติไม่มีเนี่ยเราจะแบบเมื่อไหร่เราหลังงอใช่ไหมเราจะทำพยายามยืดหลังใช่ปะล่ะ อะไรเงี้ยแล้วมันยืดเยอะเกินไปนมมันโผล่แต่อันนี้คือแบบมันไม่ต้องเกร็งมันอ่ะมันเป็นท่าของมันเองเลยดูดิ
เออ
นี่หลังฉันตรงปะ
ตรงแล้วหล่อขึ้นเยอะเลยทัดถ้าหลังตรงทัดจะหล่อ
โคนหล่อเลยพี่
งั้นต่อไปนี้ฉันใส่นี่ออกจากบ้านทุกวัน อ่ะแกลองแกลอง
เขาเป็นคนหลังตรงอยู่แล้วใส่น่าจะปกติ ไม่ใช่แบบนี้
อ่ะหันมา
เพราะว่ามันแอนอะ
เฮ้ย แต่มันสู้แปลกเมื่อกี้มันแปลกๆตรงนี้
เพราะว่าเขาหลังตรงอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วแกติดร่องตูดแกเนี่ย มันอยู่ในร่องตูดเนี่ยออกมาทำไมแกเป็นอย่างนั้นวะ
ทัดทำให้เขาผิดอ่ะ
ไม่ผิดก็เหมือนกันเลยผิดยังไงวะ
ดูดิ
อ๋อเอาไม่ด้านนี้มันอยู่ข้างในเอาไม่ เมื่อกี้มันมีสองด้านไงด้านที่แขนห่อเมื่อกี้มันจะอยู่ด้านในที่มันใกล้แขนเราเว้ยเมื่อกี้มันอยู่อีกฝั่งนึงมันก็เลยแบบ
ไม่ดูตรงกว่าเดิม
ต้องอย่างนี้แหละอาหารข้างชัดเลยดูหลังชัดเลยเนี่ยหลังที่ถูกต้องควรจะเป็นแบบนี้แหละ ไปอยู่ร่องตูด
นิสัยไม่ดีเนี่ย
เฮ้ยของแกไม่อยู่ร่องตูดมั้ย
ก็ทัดทำให้อ่ะ
อันนี้ให้กี่คะแนน
ให้5พอ
5 คะแนนเพราะใช้ยากใช้ข้างนอกไม่ได้จริงหรอกเนี่ยคนเห็นแล้วอายเขาไปทั่วอันต่อมาที่ล็อกนิ้วเท้าทำให้นิ้วเท้าสวยสลวยสวยเก๋
อันนี้คือแก้ไขปัญหานิ้วเท้าเอียงหรือว่าที่เรียกว่านิ้วเก
อ้าวนิ้วเกไปเนี่ยเพิ่งรู้คือมันเป็นร่องใส่นิ้วโป้งใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไอ้ตรงนิ้วโป้งอ่ะมันปรับได้เนี่ยว่าจะให้มันเอียงซ้ายขวาเห็นปะไอ้ตัวท่อนเนี้ยอ๋อผมดูละ เท้า
ไม่ใช่แบบนั้น
เท้าจริงก็เป็นอย่างงี้เฮ้ยมันได้จริงด้วยว่ะดูดิ
แล้วเราจะทำไปทำไมอ่ะพี่หนูไม่เข้าใจอ่ะ
ปกติเท้าคนมันจะเป็นอย่างนี้ไงเนี่ยมันจะหุบเข้าไปข้างในมันเก
อ๋อมันดามให้ตรงขึ้นมาเหรอ
ใช่ตอนนี้เช้าฉันตรงแล้วเห็นปะข้างที่ใส่เนี่ย
เฮ้ยเท้าพัดโคตรจริงดูดิทุกคนตึงตึกตึกตึก
ไหนขอดูเท้าแกหน่อย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เท้าเขามันเล็บขบ
ดูเท้ามึงนี่
ไม่เอา
แต่ว่ามันน่าจะต้องดามแต่เด็กว่าแบบเนี้ย
ไม่รู้ว่าผมจะลองถอดนะเมื่อกี้เราใส่ประมาณ5 ทีนะดูว่าเท้าผมจะกลับมาเกเหมือนเดิมไหม เกเหมือนเดิม เฮ้ยได้ผลไหม
แต่นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แกจะห่างมากเลยเนาะเพราะมันตรงอ่ะมันไม่ใช่เท้าคนปกติอ่ะพี่
นั่นเลย อันนี้ ดูเป็นสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ย ช่วยด้วย
หนักกว่าเดิมอีก
น่าจะคนที่แบบว่าคดเกินจนมีปัญหาต้องใส่นิ้วดามจนแบบว่ากระดูกมันเบ้ออก
สองพอ
เอาไปแค่หนึ่งพอเพราะว่าผมยังไม่เจอปัญหาที่แบบมันควรจะใช้กับเท้าผมเท่าไหร่สำหรับคนที่มีปัญหาจริงๆอาจจะดีกว่าเขาก็ได้แต่เราไม่เคยเห็น
ได้ใช้
เห็นไหมเนี่ยขาหนีบอันนี้คือขาโกงเดี๋ยวดูที่ผมเป็นแบบไหนก็ไม่นะ
พัดลองเดิน
ถ้าคนขาโกงมันจะเป็นแบบไหน
ใช่
แกลองยืนดิ ติดอะไรวะ
ติดเนื้อผมทำไมไม่ต้องบูบี้เนื้อผมด้วยอ่ะ
ดึงไม่ขึ้น
จังหวะนี้แหละพี่น้ำหนึ่งตดเลย
ยังไม่ได้ตัวเลยเขาไม่ใช่คนขาโกง
ก็ไม่นี่ก็ปกตินี่หว่า
ขาเขา มีน้ำมีนวล
ใช่ขาสวย
แต่เขาบอกว่ามีอีกรูปนึงนะเป็น X shape อะเมื่อกี้ขาโก่งคือเป็น O ใช่ไหมคือขามันจะเป็นกลมๆเป็น O แล้วมันมี X shape ในรูปเนี่ยมันเป็นขาอย่างเงี้ย
มีด้วยเหรอแต่ว่ามันมีคนที่เดินขาหนีบ
เออมีมี
จริงเหรอ
หรอ
ใช่
เพื่อนหนูก็มี
เขาว่าคนที่เป็นขา X ขา O อะไรทั้งหมดอ่ะ อันนี้แก้ได้หมดเลยครับ
ถ้าขาใหญ่อ่ะ
นะ มันเกี่ยวอะไรกับเว้ย สภาพรู้สึกเหมือนในหนังเลยเป็นแบบผู้ป่วยโรคจิตอะที่เขาจับรัดอะโคตรเหมือนเลยทุกคนตอนนี้คืออึดอัดขามากขามันหนีแบบแน่นมากอันนี้มันช่วยจริงเหรอวะมันรู้สึกทรมานมากเลยนะเนี่ย
มันช่วยดัดสำหรับคนที่แบบขาโก่งแหละแต่ว่าขาพี่มันสวยจึ้งอยู่แล้วไง
นั่นเลย
มันจะพังก็เพราะตอนนี้แหละหนูว่า
รู้สึกเหมือนเป็น mermaid ไปว่าขามันขยับไม่ได้
เฮ้ยไม่ขามันเป็นงั้นอ่ะเขาให้ทำยังไงเหรอค
อันนี้ใช้แบบว่าอันนี้จะไม่ใช้ตอนขยับแต่ถ้าเกิดใช้
อ๋อท่านไม่ขยับ
ถ้าใช้ตอนขยับคือจะเป็นการแบบว่าออกกำลังกายแบบซิทอัพหรือนอนแล้วก็แบบยกขา
Sit up
กูจะใส่ที่เสร็จเราซิทอัพ
ใช่
กูผอมก่อนแล้วกูบอกให้ เฮ้ยนะพี่
อุ้ยดังก๊อกเลยพี่พอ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 กระดูกดังกรอบแกรบกรอบแกรบเลยทุกคน
พี่ต้องยืน
เรายืนนานแค่ไหนหรอ
ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที
ต่อวัน
ใช่
โอ้ยหนักกว่าเดิม
แต่จริงๆแล้วไม่ควรจะทำให้มันแน่นขนาดนี้
อ้าวนี่คือร้านสักกระดูกกูชนกันเลยเนี่ยคือกระดูกกูติดกันมากดูดิ แบบ โอ้โห
เหมือนเราทรมาน
โอ้โห
มันขึ้นสู่อิสระภาพ
โอ้โห ขาเป็นลาย โอ้โหแดงเลยกระดูกชนกันเนี่ยแดงเลยอันตรายนะทุกคนแต่ว่าใครจะใช้ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสักหน่อยนะ
อันนี้ให้กี่คะแนน
เอาเป็นหนึ่งพอ
เอาพูดเอาจริงอาจจะเป็นเพราะว่าเราสองคนไม่ได้ใช้ไม่ได้มีปัญหาก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่เก็ตแต่สำหรับคนที่เป็นอาจจะได้ผลก็ได้นะ
เออว่ะ ก็จริง ต้องไปลองดู
ใช่อันต่อไป
อะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นที่ปรับระดับศีรษะแล้วก็ไหล่
เอาอีกแล้วมึงจะยุ่งกับหัวกับไหล่กูหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด
ไหนทำยังไงอยากทำอ่ะ แล้วกลับตรงนี้ไปกลับตรงนี้
ใช่ ไม่ใช่กัดไม่ใช่กัดค่ะพี่เอาถูกต้อง
นี่คือปรับเพื่ออะไรนะ
เพื่อให้กระดูกสันหลัง
เฮ้ย
ส่วนคอเนี่ยมันตรงค่ะเข้ารูป
อ๋อแค่ส่วนคอไม่เกี่ยวกับหลังนะหลังก็ยังงอได้อยู่เนี่ย
เฮ้ย สบายปะ
ใช่เป็นกระดูกสันหลังส่วนคอตรง
มันก็ไม่สบายเท่าไหร่มันรู้สึกเป็นหนามๆจิ้มคานี่เป็นไงคอดูตรงแล้ว
เฮ้ยอันนี้เหมือนคนเมื่อก่อนเลยเนาะที่เขาดัดฟันอ่ะไม่เคยเห็นว่าคนเมื่อก่อนดัดฟันอ่ะ
อันจะใหญ่ๆนี่คือ
ใช่ทำไมคอพี่ยื่นมาข้างหน้า
ใช้ไปแค่5 นาที เป็นรอยไหม
เป็นรอยเลย
ใช้ถูกปะเนี่ย
เออแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ค่ะใส่
เอ๊ะแล้วตรงนี้มันมีไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ละค้ำอก
ค้ำไว้
ให้คอมันเป็น90 องศาปะ
สบายไหม
ไม่ค่อยอ่ะนะรู้สึกปวดคอไม่รู้
จริงเหรอ
อันนี้เมื่อยคอมากเลย เดี๋ยว คือมันจัด posture ให้ตรงเนี้ยให้คอเราแบบไม่กดลงเหมือนพวกคนที่เอาแต่เล่นโซเชียลโทรศัพท์
เขาชอบเดินก้มหน้า
ใช่
ใช้ไปนานๆจะเป็นคางเต่าไหมเพราะมันดันคางเรามันจะปูดตลอดเวลาเลยนะ
คางตูด
คางตูด
หมอบอกว่าเขาจะเริ่มเป็นคางตูดแล้ว
มีจะมีตูดอยู่ที่คาง
เวลาเขาชอบแสดงความรู้สึกในการทำปากเนี้ย จะคางตูดเพราะว่าจะมีกล้ามเนื้อตรงนี้ออกมาเป็นตูดเลย คางตูดมันคือกล้ามเนื้อ
เป็นไงปวดคอวะ
ปวดคอ
เนี่ยคอมันเป็นอย่างเงี้ยทุกคน
เนี่ยพอถอดแล้วก็จะเอ้ยมันยังอยู่ตรงนั้นอยู่
ไหนลองขยับนิดนึงอืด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 อ่ะ
ไม่น่าจะนิด
เฮ้ยดีนะทำไมเขารู้สึกว่าคอเขาตั้งอ่ะ
ผมว่า
10 10
10เหรอเดี๋ยวนะลองนับเล่นๆได้ไหม
เออ เพราะว่ามันไม่ใช่อันนี้คอเขาจะเคล็ดแล้ว
อันนี้เท่าไหร่
หนึ่งพอ
เอ้า
เมื่อกี้บอกสิ
ผมให้1เพราะว่าเมื่อยคอว่ะใช้แล้วเมื่อยคอแล้วก็ไม่สามารถใช้ข้างนอกบ้านได้นะคิดภาพเกิดผมใส่งี้เดินออกไปเจอ
เฮ้ยแต่มันสบายขึ้นนะไม่รู้ทำไมอ่ะปกติเขาเป็นคนชอบก้มหน้ มากทุกคนเมื่อก่อนอ่ะเขาจะมีฉายาว่าแบบอาจุม่าแบบว่าเดินแบบเดินมองพื้นอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คอฉันหักไหมเนี่ย
เฮ้ยดัดได้ มันดัดได้
แต่ดัดกลับไม่ได้
ดัดกลับ
เฮ้ยดัดกลับไม่ได้แล้วอ่ะเพราะอะไรอ่ะ เฮ้ยมันดัดกลับไม่ได้ จบเลย
อันต่อไปเข็มขัดพยุงหลัง129 บาท
เฮ้ยทัดหลังตรงแล้วแบบดูดีมากเลยอ่ะทุกคนอันเนี้ยคือตอนเมื่อก่อนอ่ะทุกคนเขาจะเห็นทัดอะใส่อยู่อันนึงเลยเป็นสีเนื้อปะใช่
หมอให้ใส่
แล้วทัดก็ไม่อยากใส่
เพราะมันร้อนเกินไป
แล้วพอเอ้ยอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่นะทุกคนแล้วมันแบบเฮ้ยทัดหลังแกดีมากไม่เป็นเต่าแล้วเนี่ยทุกคนดูดิดีเลยอ่ะอันนี้คือตอนใส่รู้สึกดีสบายปะ
ไม่สบายนะอาจจะเพราะว่าใส่ข้างนอกหรือเปล่าแต่มันรู้สึกผ้ามันดีกว่าสมัยก่อนมันก่อนเป็นผ้าแบบเหมือน
แข็ง
เป็นเหมือนผ้าที่ไว้พันขาผ้าก๊อซที่แบบพันขาอะไรสีน้ำตาล
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ตากล้องยืนอยู่ที่เดิมมาทุกคนแล้วดูทัดตอนใส่กับไม่ใส่อันนี้คือตอนใส่ ถูกทัดชอบทำหลังแบบนี้นะทุกคนดังนั้นอันนี้คือเครื่องเดียวที่จะทำให้ทัดอะหลังตรงได้ตลอดเวลาควรจะใส่ทุกวันนะคะใส่ไว้ในเสื้อ
นี่คือไว้ใส่สายจูงวะเนี่ย
ไม่ใช่
เหมือนเลยเราพาเอสเมอร์ไปเที่ยว
เอาไว้พันในนี้ให้มันกระชับขึ้น
เหมือนแบบว่าพอเราใส่อะแล้วเราเดินบ่อยๆอะเราจะชินทุกคนแล้วเราก็
โอ้
ได้แบบชินไปเลย
มันมีไม้ด้วยทุกคนไอ้แท่งตรงเนี้ยมันเป็นไม้แต่อันก่อนๆที่ผมเคยใช้ตอนสมัยที่แบบหมอให้ใช้อ่ะมันเป็นแบบแค่ผ้าไว้รัดแน่นๆไว้มันอึดอัดแต่นี่เป็นไม้ดามก็เลยว่าทำไมแบบหลังเรามันตรงตลอดเลยวะ
ทีมงานแล้วก็ทีมแต่งตัวใส่อันนี้ทัดตลอดเลยนะ
แต่ว่าอันนี้ไม่ควรใส่เป็นเวลานานต่อเนื่อง2 ชั่วโมง
อ้าวเหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ยืนหรือว่าเดินนานๆมันจะทำให้กล้ามเนื้อหลังเรามันอ่อนแรง ถ้าแบบมีพยุงไว้
ฉันมันคนที่ไม่กำลังจะอ่อนแรง
ไม่เอา อย่าแกล้งให้เขาได้นอนเฉยๆบ้างได้ไหมตอนกลางคืนนั้นก็เล่นเกมอะเขาก็ไม่ได้นอน อย่าแกล้งให้คะแนนเท่าไหร่
10 เต็ม 10
แสดงว่าทัดใช้จริง
แต่ว่านี้มีประโยชน์เห็นไหมพอเราเจอสิ่งที่แบบมีประโยชน์กับตัวเราอ่ะเราจะให้เยอะเว้ยแต่อันหนึ่งถ้าเกิดเราแบบไม่มีปัญหาเราไม่ใช้แล้วไม่รู้ใช้ทำไมก็เลยให้คะแนนน้อยไงถูกไหม
เขาอยู่ตรงไหนแกก็ต้องอยากอยู่ด้วยขนาดนั้นเลยเหรอ แกเป็นคนแบบนี้เสมอเลยพี่เขินนะ
เชี่ย
แดงเลย
หัวจะปวด นี่คืออะไร
ที่เพิ่มนมอ่ะ
อันนี้เป็นซิลิโคนเสริมไหล่
อ้าวเหมือนของนมเลย
ที่ถึงความเสริมไหล่
อ๋อเหมือนคนจีนไงที่เขาบอกว่าถ้าเราไหล่สูงอ่ะเราจะดูหล่อและสวยขึ้น
นี่มันเสริมนมเลย
ไม่ใช่พี่เสริมไหล่อ่ะแต่ให้ดูตอนไม่ใส่ก่อนเดี๋ยวเขาใส่ให้ทัดเองเขาจะแปะไหล่ให้ทัดทุกคนดูว่าไหนหล่อกว่าอันนี้ก็คือ before
เป็นไง
ต่างวะ
ต่างเลยเหรอ
ต่างเลยอะพี่
มองอย่างนี้ดูไม่ออกเลย
แกดูเป็นคนมีกล้ามอ่ะหล่อเลยอ่ะ
โชว์ไหล่โชว์ไหล่
เนี่ยใส่เป็นพิธีกร
เซ็กซี่ป่ะ
เซ็กซี่อะเหมือนไปผ่าตัดอวัยวะเทียมไปไม่รู้
ถ้าใส่แล้วหล่อเลย
ใช่เหรอ
ใช่ก็คนจีนอ่ะเห็นเขาชอบแบบเสริมตรงนี้กันทุกคนแบบมันจะทำให้เราดูแบบสูงแล้วก็สง่า
งั้นใส่ไปเป็นพิธีกรแล้วเกิดระหว่างพูด Hello ladies and gentlemen
แล้วท่านยิ่งสนอ่ะทุกคน
หลุดออกมาทำไงวะ
ไหลหลุด
โอ้ยัวไหลยัวไหล ไหลยูหลุด
ขนาดแกทำให้คุณตีมเก่งดูหล่อขึ้นเลยอ่ะเฮ้ยอะไรคนไม่หล่อขนาดนี้
โอ้ ออร่า
เฮ้ยหล่อมากอะนะ
ที่สุดออร่าออกมากพี่
โอ้ยเจ็บคอแกลองใส่ดิเผื่อแกจะเท่บ้าง
ต้องดมแบบ before ก่อนต้อง before ก่อน
ไม่เอาคนละข้างเลยชัดชัดเลยสองข้างไม่เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ย โคตรเท่อะ สุภาพบุรุษสุดซอยมาก
สุภาพบุรุษจุฑาเทพอะ
อันนี้ดีอ่ะผมชอบผมให้10 เต็ม 10เฮ้ยแล้วไม่อยากเพิ่มก้นเปล่า
เออเขาโคตรใหญ่อยู่แล้ว
ถ้าเกิดเราเพิ่มก้นล่ะ
เอาแกเตะจริงเหรอ
เป็นไง
ดูออกวะ ดูไม่ออกมันเล็กไปมันมีไอ้นี่ด้วยทุกคนยางเพิ่มตูด
ฮะ
มันจะเป็น
ใช่มัน
ใช
เหมือน
เสริม่ สะโพก
มันจะเหมือนนมเนี่ยแต่ว่ามันจะใส่ที่ตูดแทนทำให้เรามีตูดสำหรับคนที่แบบอยากมีตูดอ่ะ
ขนาดนั้นเลย และเนี่ยคืออุปกรณ์ปรับบุคลิกภาพหรือ posture ที่มีขายในโลกเราตอนนี้นะคนขายทางออนไลน์หาซื้อง่ายแต่ก็อย่างที่รีวิวคือบางอันก็ผมก็ไม่รู้มันดีขนาดไหนเพราะว่าบางอย่างถ้าเกิดเราไม่มีปัญหาจริงเราก็ไม่รู้ว่ามันช่วยเราได้ขนาดไหนถูกไหมแต่บางหลายอันที่แบบลอง test ก็แบบก็ดูช่วยได้เยอะอยู่นะยุคนี้ใครๆก็อยากสวยอยากหล่อขึ้นนะทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ของพวกนี้จะเริ่มขายดีนะเราสามารถหล่อได้ไม่จำเป็นต้องพลาสติกอย่างเดียวอย่าลืม ซิลิโคน ก็มีเป็นสายผ้าก็มี เป็นเหล็กก็มีเป็นพลาสติกควงกระบองก็มีทุกอย่างทำให้เราสวยหล่อขึ้นได้หมดสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ
โอปป้า and อาจุมะมี
มีเชคมีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เช็คก็สนุก Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ โอปป้า and อาจุมามีบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้